ตัวแดงในงัวเส้นดำนะครับ เอาหัวต่อหัวต่อเขาได้เสียครับแดงทิ้มไป แดงทิ้มไปอุ้ยดูจะได้หิ้วว่ะเสียงโบ๊ะบะโบ๊ะบะแล้วครับ แดงดำชัดเจนนะครับคนนี้แดงดำชัดเจน ไฟแดงแดงงามทองผาภูมินะครับไอ้บิ๊กบลูไฟโคฟาร์มทองสุโขทัยนะครับพบกับไฟน้ำเงินโคลายจอมยุทธไฟโคโกอินเตอร์ชิงกันสามแสนครับชิงกันสามแสน แดงดำชัดเจนนะครับคู่นี้แดงดำชัดเจนตัวดำในหางดอกนะครับ ลาย โคลายจอมยุทธ สามลอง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  เด้งขึ้นไป เวียงดำเวียงมาดำเวียงมา แดงกับพังหัวพระตัวดีครับพังหัวพระตัวดี เฮ้ย เฮ้ย สามลอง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  ซ่องต่อซ่องต่อซ่องต่อ ราคาอยู่ตัวแดงนะครับราคาอยู่ตัวแดง หนึ่งนาที
บิ๊กบลูครับฝ่ายแดง
เนี่ยตัวทรงเข่าได้กันนะครับ หัวตัวดำนี่มีน้ำแดงไหลแล้วเนอะ
เท้าครับ
หัวตัวดำนี่มีน้ำแดงไหลนะครับราคาอยู่แดงบาดแผลอยู่ดำครับราคาอยู่แดงบาดแผลอยู่ดำ
สาม สองต่อครับสองต่อ
ราคาอยู่แดงค่อนข้างจะแพงนะครับราคาอยู่แดงค่อนข้างจะแพง เสียนเจือนะครับตัวแดง สี่หนึ่งลองสี่หนึ่งลองสี่หนึ่งลอง ใช่แล้วครับของเชนแผนครับ ตำบลพบณนครสวัสดีครับผม
บูฝ่ายแดงครับลายจอมยุทธฝ่ายน้ำเงินครับ
ราคาอยู่แดง ลึกนะครับลึกละลึกละลึกละ
สามรองครับสามรอง
เสียนเจือนะครับไอ้ดำเข้าไป
สามรองครับสามรอง
บาดแผลอยู่ตัวดำนะครับบาดแผลอยู่ตัวดำหูซ้ายหูขวาน้ำแดงไหลแล้วครับ สามนาทีครับสามนาที
สามารถจากบูไฟแปดแปดแปด
ราคาไม่เรียกร้องนะครับราคาไม่เรียกร้อง ราคาดันรองราคาดันรองราคาดันรอง เอ้ยดำยังไป เจ็ดสองรองเจ็ดสองรองเจ็ดสองรองราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง
ห้าสองครับห้าสอง
ตัวแดงกับตามีบาดแผลนะครับ เริ่มมีน้ำแดงไหลละ เขาดีเขากินกันทั้งคู่ครับ ดูใครจะแทงใคร บาดแผลใครจะเยอะกว่าใครเอ้า ตั้งเขาดีนะครับแดงเข้าไปแดงเข้าไป กลับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง ดำกับเพชรดีนะครับ แดงถือเขาเข็นไป
ห้าสองรอง
ราคาอยู่แดงตลอดนะครับราคาอยู่แดงตลอด
ลองสามรองครับสามรอง
ราคานั้นร้องนะสมาชิกนะราคานั้นร้องนะ เอ้ยแดงเคลียร์ไป เขาดีเขากินทั้งคู่นะครับตัวดำนี่ก็สร้างบาดแผลให้ตัวแดงเปลือกตานะครับเปลือกตา มีบาดแผลนะครับ
สามรองครับสามรอง
สามรอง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  เสียนบนรอบเรียบร้องนะครับราคาดันรองราคาดันรองราคาดันรอง ตัวแดงนี่บิ๊กบลูนะครับตัวดำนี่ ลายจอมยุทธ ห้าสองรองห้าสองรองห้าสองรอง
ห้าสองรองครับห้าสองรอง
ดำเขียนไปดำพักไป สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ
ลายที่แดงยาวๆ
ดำขึ้นมา ดำถือเขาบนเข็นไปครับดำถือเขาบนเข็นไป ดำเข้ามา ดำจุกมาดำจุกมาดำจุกมา ดำจี้ไปยอดไปครับ ตั้งเขาดีจี้ไปยอดไปครับตัวดำ ตัวแดงพักไป
หกนาทีผ่านครับหกนาที ห้าสองครับห้า
วันนี้คนในสนามแบบพอนั่งตัวใดนะครับ บางบางตา วัวต่างจังหวัดไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ เฮ้ยแดงขี้มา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  แดงขี้มาแดงขี้มาแดงขี้มา แดงขึ้นไปแดงขี้ไป เฮ้ยไอ้ดำแดงที่ไป ตั้งเขาดีนะสมาชิกนะ ราคาอยู่แดงนะครับราคาอยู่แดง
สองรองรองห้า
ราคาดันรองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับราคาดันรองขึ้นมาเรื่อยๆ จะไปทางใดครับจะไปแดงหรือจะไปดำ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดำถอยแทงครับดำถอยแทง มีมาหน้ามาหลังนะครับมีโยกถอยแทงนะครับตัวดำจอดขึ้นไปชนแต่ล่างขึ้นมานะครับตัวดำแดงจี้ไป ราคาต้านรองขึ้นมาครับราคาต้านรองขึ้นมา ตัวแดงขี้มานะครับตัวแดงขี้มารอบนึงแล้วครับ ต้องลอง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  บังได้บังเนอะสมาชิกเนอะบังได้บังเนอะ
แดงเป็นตัวต่อนะครับแดง
แปดนาทีผ่านครับแปดนาทีไอ้แดงทิ่มไป แดงทิ่มไป ราคาอยู่แดงบาดแผลอยู่ดำนะครับราคาอยู่แดงบาดแผลอยู่ดำคอนี่ น้ำแดงจุ่มนะครับตัวแดงไอ้ตัวดำ
น้ำเงินมีบาดแผลนะครับน้ำเงินมีบาดแผล
แดงทิ่มไป
ถ้าถ้าทำสองช่วยผมจะออกตัวให้ล้านล้านหนึ่งบอกมันเอาไหม นะ ทำสองไทยออกตัวให้ล้านหนึ่ง
ดำนี่จี้ไปยอดดีนะครับตัวดำ
เข้าใจไหม
ตาก็เริ่มมีบาดแผลนะครับตัวแดง
นิดเดียวไม่เอาต้องออก ผมผมจะขายของไง
แปดนาทีเก้านาทีครับเก้านาที
นะ ได้ ได้ได้จะเอาจะเอาตรงมากกว่าได้เลยครับ
แปดสิบแปดคนดูสวัสดีครับผม
เขียนไหมล่ะเพราะแฟนมาผม
ช่องรัก ยูเพนะครับของแต่ยูดีเซียนสนามไล่วีหนึ่งนะครับ
แล้วเราเราจะเอาไปชนกับลุงศรีไหม
แดงจี้ไปยอดไป
ว่า
แดงคมไปแดงดำยังมา กลับมาหัวตรงกลับมาหัวตรง ของแต่เซียนสนามไล่วีหนึ่งนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ คนละไลค์คนละแชร์นะสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานแอดมินครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์ครับ ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง เฮ้ยแดงที่มา ดำนี่ประกบติดเลยนะครับ หัวห้างนี่โยกแป้งเลยนะครับตัวดำ แดงต่อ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 
ผ่านครับสิบนาทีผ่าน
แดงที่ไปตามพักมา แดงที่ไป
เอานึกว่าสี่แสน
ดูจะได้หิ้วก่อนนะครับตัวแดงดูจะได้หิ้วก่อนนะ
สี่แสนนะสี่สิบเอ็ดแปดนะ ทั้งทั้งฝ่ายทั้งรองนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไลน์เข้าไปครับ
ดำนี่กับบอกกลัวนะครับ ดำเข้าไป เอ้ย ยืนแหลดยอดกันนะครับ เอ้ยตั้งเขาดีทั้งคู่นะครับตั้งเขาดีทั้งคู่ แอดว่ามีน่าจะมีหิ้วนะครับน่าจะมีหิ้วดูนะ
นะครับคู่แรก
เขากินทั้งคู่นะครับเขากินทั้งคู่
บิ๊กบลูฝ่ายแดง
แดงที่ใบ
โบราณจอมยุทธฝ่ายน้ำเงิน
เอ้ยดำจอนขึ้นมาแต่ล่างครับ ไอ้ดำพ้นไป แดงจุกมาแดงจุกมา แดงก็ด้วยแดงจุกมา กลับมาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง
แดงต่อครับเดี๋ยวผมจะดูราคา
ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง
ราคาอยู่ที่แดงครับราคาอยู่ที่แดง
มีเรียกร้องนะครับราคาไม่เรียกร้อง ดูแดงจะได้หิ้วกันนะครับ ใส่หิ้วใส่แทงนะครับตัวแดง ตัวดำก็ตั้งเขาดี แต่ตอนนี้เป็นทางตั้งรับนะครับตัวดำ ตัวแดงเป็นตัวเดิน
ครับแดงต่อสอง ห้าสองรอง
สามลอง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  ราคาอยู่แดงตลอดนะครับราคาอยู่แดงตลอด
แดงเป็นตัวต่อครับแดง
ไอ้แดงที่ไหน
สองสาม
จวงดีนะครับมือ มือยาวนะครับมือยาวตัวแดงจวงที่ถึงคอเหมือนกันนะครับ แต่ดูจะได้หิ้วก่อนนะครับจะได้หิ้วจะได้ หิ้วติดก่อน แปดสิบเก้าคนดูสวัสดีครับผม
สิบสามนาทีครับสิบสามนาที
แล้วแต่ไม่ต้องอธิบายหรอกมันแล้วแต่มันมันรวมอยู่แล้ว
แดงที่เขาเห็นไปครับแดงที่เขาเห็นไป แดงนี่อยู่บนตลอดนะครับ ตัวดำนี่ชนจะล่างขึ้นมา แดงพักไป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  ดำโอมา สองลองสองลองสองลองราคาดันลองราคาดันลองราคาดันลอง แดงเห็นไปแดงเห็นไปแดงเห็นไปไอ้ดำนี่ไป แดงที่มา ทีมซ้ายแหลกทีมขวาครับ มีอาการหอบเหนื่อยทั้งคู่นะครับมีอาการหอบเหนื่อยทั้งคู่ สิบสี่นาทีห้าสองรอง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  แดงถือขบวนเข็นไปครับ แดงเข็นไปแดงเข็นไปแดงเข็นไป แสงหน่อยแสงหน่อยแสงหน่อย เข้าห่มเอ้ย เข้าห่มเรามืดหน่อยนะครับขอแสงหน่อยครับแอด ชัดเจน ดำพักออกมาครับ ห้าสองลองห้าสองลอง ไปได้เซนเต้าเซนเต้า จดเธอดีเนอะเซนเต้าเนอะ <laughs> ใครเล่นกับเซนเต้าจดดีๆนะครับ
ห้านาทีครับห้านาที
ราคาอยู่แดงตลอดนะครับราคาอยู่แดงตลอด
ทานกาแฟอะไรเชิญนะครับ
ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง เฮ้ยแดงโคมไปดำบิดมาดำโคมขึ้นมาดำโคมกดไว้ดำกดไว้โอ้ยขายสั้นดับๆเลยครับตัวแดง แดงมากไป ราคาไม่เรียกร้องครับราคาไม่เรียกร้องโอ้คมดีครับแต่ว่านี่ตัวดำ คมที่ขาหน้าตัวแดงสั้นเลยครับ
เอาไม่เห็นตอบในไลน์ตอบในไลน์ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมวยมาผมเกรงใจครับ
ครับ มีคมคืนนะครับตัวดำ บนรอบไม่เรียกร้องนะครับบนรอบไม่เรียกร้องราคานั้นรองราคานั้นรองราคานั้นรอง เก้าสิบสามคนดูสวัสดีครับผม ราคาไม่เรียกร้องนะครับราคาไม่เรียกร้องแดงผมมา ยัดใส่ปางนี้นะครับตัวแดง จ้วงใส่จ้วงใส่นะครับแดงพักไปแดงเข็นไปแดงเข็นไป แดงเข็นไปแดงเข็นไป เป็นตัวปล่อยให้เพื่อนขานะครับตัวดำ แต่ว่าโต้มีคมขึ้นนะครับคมทีลำนักๆเหมือนกันนะ เอ้ยดำวินมาดำโคมมา ดำจุกไว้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  ดำจุกไปดำจุกไปเอาแล้วเอาแล้วตัวดำทำแล้วตัวดำทำแล้วจังหวะนี้ตัวแดงว่าได ดำจุกมาดำจุกมาดำจุกมา ดำจุกไอ้แดงทิ่มไป โอ้ไปยอดตีนะครับตัวแดง เดี๋ยวแดงเหี่ยวมาแดงเหี่ยวมาแดงเหี่ยวมา แดงเหี่ยวมานะครับตัวแดงเหี่ยวมาสิบสิบ ขี่มาเหี่ยวมานะครับตัวแดง ห้าสามต่อนะครับราคา สองหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อ ดำพักมาดำพักมา ราคาอยู่ตัวแดงตลอดนะครับราคาอยู่ตัวแดงตลอด บังได้บังนะสมาชิกนะ บังได้บังนะ ห้าต่อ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  เฮ้ยแดงขี้ม้ารอบสองนะครับแดงขี้ม้าเหี่ยวม้านะครับขี้ม้าเหี่ยวม้าตัวแดงนี่ เอ้ยแดงที่ไป แดงขึ้นไปแดงขึ้นไป ไอ้เฮ้ยมีขาอ่อนมีขาอ่อนครับมีขาอ่อนตัวแดง ดำนี่ชนแห่งแรงนะครับ เป็น เป็นไฟให้เพื่อนทำนะครับทำหวนคมนะครับ เฮ้ย
ต่อนะครับแดงยังเป็นตัวต่อ
เสียนเจือนะครับเสียนเจือนะตัวแดงนะ แดงขี้ม้าเหี่ยวม้านะครับ เฮ้ยดำหมดมาแดงทิ้มไป แดงพักไปแดงพักไป แดงพักไปแดงพักไป ราคา ไหลต่อไปแดงนะครับราคาไหลต่อไปแดงเลย สามหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อ
ต่อแดงใช่ไหม
เฮ้ยสามจีไปยอดไป ราคาอยู่ตีแดงตลอดนะครับราคาอยู่ตัวแดงตลอด ราคาอยู่แดงบัตรเพจตัวดำนี่ คอเปยนะครับตัวแดงไอ้ตัวดำ ตัวแดงกับเปลือกตาอย่างนี้นะครับ ดำเดียวมาดำเทียไป
ต่อสองครับแดงต่อสอง
มีการหอบเหนื่อยทั้งคู่นะครับมีการหอบเหนื่อยทั้งคู่ สามหนึ่งต่อสามหนึ่งต่อแดงนี่ไป ครับเปิดมา แดงเทิดมาหัวตรงครับแดงเทิดมาหัวตรง ตัวดำนี่ เข้าไปอยู่ในห่มหมดนะครับ
อ่าสำรองครับสำรองรองห้า
ตัวดำกับพุ้งเต็มๆนะครับตัวแดงนี่เริ่มหายใจที่จะแรงครับหอบเหนื่อยทั้งคู่ ยี่สิบสองนาทีครับยี่สิบสองนาที ถือหัวถือเข่ากันอยู่ ใกล้ๆรั่วครับถือหัวถือเข่าอยู่ใกล้ๆรั่ว เหลี่ยมดีนะครับ เวียงเวียง แต่ตัวแดงนี่ วงในนี่ทิ่มดีนะครับจ้วงถึงหลังคอคอใหญ่ตัวดำได้นะครับ ตัวดำหัวหางนี่ก็มีตั้งเข่าทิ่มดีทิ่มหน้านะครับ ร้อยสิบคนดูสวัสดีครับผม หนึ่งร้อยสิบคนดูสวัสดีครับ เซียนสนามไล่วีหนึ่งนะครับเซียนสนามไล่วีหนึ่งเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไอ้ดำเข็นมาไอ้แดงดิ้นไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยดำมียุทธครับ ดำแดงดิ้นไป เอาแล้ว ตัวแดงนี่ หัวหางมันได้นะครับจ้วงใส่จ้วงใส่นะครับ จ้วงนี่ แม่นนะครับหลังคอหลังด้นนะครับ โอ้ยน้ำแดงไหลแล้วเยิ่มนะครับคอตัวดำ
สี่รองครับสี่รอง
ราคาไหลต่อไปแดงนะครับราคาไหลต่อไปแดงเลย บุกได้บุกนะสมาชิกบุกได้บุกยัดไปครับยัดไป ยัดไปครับคอจุ่มเลยครับตัวดำ หัวหางนี่เหมือนจะลืมยอดนะครับตัวดำ
สามต่อสี่รอง
ห้าหนึ่งต่อห้าหนึ่งต่อครับราคาอยู่แดง ราคาอยู่แดงครับราคาอยู่แดง
สามต่อสี่รองครับสาม
ราคาอยู่แดงบาดแผลอยู่ดำครับแต่ตัวแดงนี่ขี้มาเหี่ยวมานะครับแดงขี้สองหนละ ไอ้ดำนี่มา ดำแดงว่าใดแดงว่าใด
ไปที่แดงตลอดนะครับ บิ๊กบลูนะครับ แดงบิ๊กบลู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวดำมาได้ดำตัวใดดำมาได้ ตั้งเขานะครับมีมาหน้ามาหลังนะครับมีมาหน้ามาหลัง ราคาดันรอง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  ราคาดันรองราคาดันรองแดงดิ้มไปเฮ้ยเฮ้ยดำมาได้ ดำบักหัวนะครับแดงดิ้มไป แดงดำจี้ไปยอดมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดำมีมาหน้ามาหลังนะครับมาหน้ามาหลังนะบังได้บังสมาชิกบังได้บังนะ อะไรอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับ ตัวแดงกับยักษ์คอนะครับ อะไรอย่างก็เกิดขึ้นได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  จังหวะนี้จังหวะนี้เอาใครดีใครอยู่ใครดีใครอยู่ สามห้านาทีนะครับสามห้านาทีแดงกับยักษ์คอนะครับดำกับมีมาหน้ามาหลังนะครับตัวดำมีมาหน้ามาหลัง เฮ้ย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 ตัวดำยอกก่อตัวดำยอกก่อ เฮ้ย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  แดงว่าจะได้แดงว่าจะได้ ตัวแดงว่าจะเอ้ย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 แดงเปิดไฟเลี้ยวก่อนแดงเปิดไฟเลี้ยวก่อนตัวดำนี่ดูว่าหยอกหยอกนะครับตัวแดงตัวดำมีหยอกหยอกนะ มีมาหน้ามาหลังหยอกนะครับ เฮ้ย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 ไอแดงว่าใดแดงว่าใด ดูว่าตัวดำหยอกนะครับดูว่าตัวดำหยอกนะ บังได้บังสมาชิกบังได้บังนะ ราคาขึ้นมาเบียดเบียดนะครับราคาขึ้นมาเบียดเบียด ราคาเอาแดงขี้ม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 า แดงขี้มาแดงขี้มาแดงขี้มา เฮ้ยตัวดำมาได้ ตัวดำนี่ดูว่ายอกนะสมาชิกดูว่ายอกนะ แต่ตัวแดงนี่ มียุดยุดไปเหมือนกันนะครับตัวแดงนี่มียุดยุดนะเฮ้ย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 ดำมีเดิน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  เฮ้ยเอาอย่างก็เกิดขึ้นได้นะเฮ้ยดำเดินดำเดินดำเดินไอ้แดงลักทิ่มไป ยิกวานไปแดงได้ไม่เดียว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  แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียวโอ้ย โดนตั้งก้นไปกำหนึ่งเหมือนหมอฉีดยาเลยครับ นี่ อ่าเดินครับเดินเข้ามาอยู่นะครับเดินเข้ามาอยู่ แดงนี่ขี้รักนะครับแดงขี้รัก ตั้งตะกร้ามไว้ครับหนึ่งตึงเลยครับ แดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียวแดงได้ไหมเดียว ดำเข้ามานะครับดำเข้ามาดำเข้ามา เอ้ย บยอกแล้วครับบยอกนี่ เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาก่อน เข้ามาก่อน บอลน่าจะมีปัญหานะครับเจ็บนะครับเจ็บเจ็บ สาวแปดนาทีนะครับสาวแปดนาทีขันก็ใกล้จบมาแล้วสมาชิกนะ แดงรอชูแดงรอชูแดงรอชู ยี่สิบแปดนาที อ่าแดงชนะเลยครับแดงชนะแดงชนะเลย